สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุณณคารวิน ชื่อเล่นชื่อน้องอั่งเปาวันนี้น้องอั่งเปาจะมาอ่านอักษรนำหลี หลอก หรือเหรียญหลับ เหลา เหลือ โหลหรูหรา หอรออมหลุม หลุม หลาย รวม
หลวม
รวมไหล และ
และ
แหละ หลาง
หลา
หลา หลวง หลอก เหลว หวัง ไหว้
เพิ่ม
จริง ไซโสม ศีรษะ สัทธาเศร้า สร้าง เสริม สร้อย โสม อ่านว่าโสม ไท
ไซ
ไซ อ่านว่าไซ ซับ อ่านว่าซับ สุด อ่านว่าสุด สวง อ่านว่าสวง ทราย อ่านว่าทราย ทราบ อ่านว่าทราบ แซบ อ่านว่าแซบ
อันนี้ไซ
ไซ
อ่านว่า
อ่านว่าไซ ปองแปงเป็นสุนัขของคุณน้า แม่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าโรงเรียน นุนชอบร้องเพลงลูกทุ่งเป็นประจ
นุ่นนุ่น
ำ ลูกทุ่งเป็นประจำ คุณครูสั่งธิดาวาดภาพระบายสี ควายตัวสีดำกินหญ้าอยู่กลางทุ่งนา แม่ทำขนมเปียกปูนห่อใบตอง พ่อซื้อทุเรียนมาฝากแม่ที่บ้าน ลูกน้องทำความเคารพหัวหน้า ศีรษะ
ทีละ
ทีละทาครีมบำรุงผิวหลังจากอาบน้ำเสร็จ ดาหลาโดนน้ำร้อนลวกเป็นแผลผุพอง
สวัสดีครับ